โอ้ <laughs> ปลาไหล ปลาไหลพี่น้อง ทักทายสบายดีตอนเช้าเนาะ ท่านผู้ชมและก็ท่านผู้เบิ่ง มื้อนี้ก็พบข้อยอีก บ่าวบ้านนอกchanelเนาะ มื้อนี้ข้อยสิพาทุกคนไปยามเบ็ดพี่น้องเอ้ย เบ็ดใส่เอาปลาเนาะ บ่ฮู้สิถืกปลาหรือถืกเอี้ยนเนาะ จั่งใดก็มาลุ้นมาเบิ่งนำข้อยเนาะ แล้วก็มาละพี่น้องเอ้ย อยู่ห้วยนี่ละ โอ้ สมาชิกไปก่อนละ ไปลุ้นไปเบิ่งเลยว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะพี่น้อง ดอนใส่เบ็ดก็ผ่านมาทางแฮ้วพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งแฮ้ว แฮ้วก็จักถืกหยังแฮ้วก็ โอ้ แฮ้วก็ถืกนกกดพี่น้องเอ้ย มายังเอาพี่น้องเอ้ย เอาไปเบิ่งเบ็ดก่อน เบ็ดก็บ่หลายดอกพี่น้องเอ้ย แปดเก้าหลาง บ่เห็นเลยพี่น้องเอ้ย เบ็ดหลางหนึ่ง ใส่ดอนนี้ละเมื่อวาน โอ้โห มันยังดึงไป โอ้ เอาอีกแล้วนี่พี่น้อง นี่ อึ๊บ โอ้ แน่นแท้ อึ๊บ โอ้ โต เกี่ยวหยังเด้พี่น้อง แน่นขนาด อึ๊บ อึ๊บ ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมา โอ้ โอ้ โดนเอี้ยนพี่น้องเอ้ย โดนเอี้ยน โดนเอี้ยน ตัวแรกเนาะพี่น้องเนาะ ปลาไหลเนาะ ตัวแรก ได้ปลาไหลตัวแรกพี่น้องเอ้ย บ่ใหญ่ปานใดเนาะ เบิ่งหลังต่อไปพี่น้อง อยู่หม่องนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ใส่เมื่อวาน โอ้โห ป้อมเข้าในพุ้นเลยพี่น้องเอ้ย เบ็ดโพมเนาะ ใส่โพม นี่ โอ้ อันตรายพี่น้องเอ้ย เบ็ด ดอนมัดจนหลุดออกเบ็ดพี่น้องเอ้ย เบ็ดหายเลย เอาไปเบิ่งหลังใหม่พี่น้องเอ้ย หลังใหม่ก็ใส่ดอนนี้อีก เมื่อวานนี้พี่น้องเอ้ย ดอนนี้ละ นี่ ดึงลง ดึงมา แม่นหยัง โอ้โห ยังดิ้นอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งก่อน นี่พี่น้อง ยังดึงสายลงอยู่ โอ้ โอ้ เพิ่นนวลเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ปลาไหล ปลาไหลพี่น้องนี่ โอ้ งาม ไซส์งามตัวนี้ เหลืองคักขนาดพี่น้องเอ้ย นี่คือโตที่ 2 เนาะพี่น้องเนาะ นี่ หลังนี้พี่น้องเอ้ย สิถืกบ่ถืก ดึงลงเนาะ โอ้ สงสัยบ่ถืกแล้วพี่น้องเอ้ย หลังนี่ รอด รอดหลังนี่ เบิ่งหลังนี้พี่น้องเอ้ย ไกลเดียวเนาะ หลังนี้ เป็นแนวใด โอ้ รอดอีกพี่น้องเอ้ย รอด เหยื่อปลานะ ปลา เหยื่อ ปลาเหยื่อ ลุ้นหลังนี้พี่น้อง คือว่าดึงลงจนอยากลิบเนาะ โอ้ โอ้ บ่ติดพี่น้องเอ้ย ดึงลง เบิ่งหลังนี้พี่น้องเอ้ย นี่ ดึงลงจนจ๋ำเลยนี่ สิมีบ่หรือบ่มีเนาะ ถืกนั่นน่ะแม่ ลงไปจ๋ำมันยังบ่ถืก ช่วยติละ อิหยังวะ โอ้ โดน โดนพี่น้อง นี่ก็ตายแล้ว ตามเบิ่ง นี่ โดนปลาไหลพี่น้อง โตที่ 3 เนาะ โตที่ 3 ของมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ปลาไหล มาสรุปผลงานของข้อยมื้อนี้เนาะพี่น้อง เบ็ด 11 หลางพี่น้องเอ้ย ผลงานที่ได้ก็คือเนาะ ผลงานคือได้สามโตพี่น้องเอ้ย พอดีโตไซส์งามๆ เลยเนาะ